ป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดสระแก้วครับ
Okay.
แสงอาทิตย์ส่องผ่านช่องเขาทะลุที่เทือกเขากกมะม่วงตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วพนักงานไปรษณีย์ใช้เวลา สี่ ปีเต็มครับคำนวณทิศทางของดวงอาทิตย์จนได้ภาพดวงตาสวรรค์ที่สวยงามเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนกระผมป๋าแหงมขับรถผ่านบนถนน สามสามเก้าห้า จากบ้านทุ่งขนานจันทบุรีมุ่งหน้าอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วมองเห็นช่องเขาทะลุพอดีก็เลยลงเก็บภาพดวงตาสวรรค์เอาไว้ซะหน่อยแต่ตอนนั้นนะครับยังไม่มีดวงอาทิตย์ส่องผ่านนะครับเขาหินปูนขนาดใหญ่นะครับปรากฏว่ามีช่องลมเกิดขึ้นนี่นะครับอันซีนของ อ่าชาวอำเภอคลองหาดอีกที่หนึ่งครับเขาทะลุครับประมาณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดปรากฏการณ์ดวงตาสวรรค์อีกครั้งแวะมาเที่ยวชมได้ที่ช่องเขาทะลุจังหวัดสระแก้วนะครับ วัดสายไหมตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีประกาศห้ามขายลอตเตอรี่ภายในวัดพระครูโสพลภัทรเวชพระอาจารย์ออดเจ้าวาดวัดสายไหมบอกว่านับวันผู้ค้าลอตเตอรี่ในวัดสายไหมยิ่งเยอะขึ้นทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทแย่งลูกค้าแย่งทำเลที่ตั้งแผงขายลอตเตอรี่
ถือว่าไม่ได้ห้ามขาย แต่ห้ามทะเลาะกัน คนนี้ได้จุดดีบ้าง คนนี้ได้จุดไม่ดีบ้าง อาตมาก็เลยให้เขายุติ เรื่องการที่จะมาขายลอตเตอรี่ภายในวัด จนกว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้น จนกว่าทุกคนนั้นจะปรับตัวปรับนิสัยให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ถือว่าที่อยู่ที่ผ่านมาเนี่ยวัดไม่ได้เคยอบรมบ่มนิสัยพวกคุณเลยเหรอ เราก็เลยมีมาตรการว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ไม่มีการให้มาตั้งแผงลอตเตอรี่
แต่ก็ยังอนุโลมให้ผู้ค้าเดินขายลอตเตอรี่ได้นะครับ
แต่ไม่ให้ตั้งถาวร ไม่ได้ตั้งถาวรก็คือคุณจะมีแผงมาตั้งคุณเอง เราไม่ได้ทำเป็นบูธให้ เพื่อที่จะได้มีรายได้เนี่ย มาจุนเจือครอบครัว ขอขอเพียงอย่างเดียวว่า เราให้คุณสถานที่ โดยที่ไม่มีสิ่งตอบแทนเกิดขึ้นภายในวัด
วัดช่วยแบ่งปันพื้นที่ให้ผู้ประกอบอาชีพอย่างสุจริตผู้ค้าลอตเตอรี่ก็ต้องช่วยกันปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ
Okay.
ที่กระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้กำลังใจพร้อมมอบโอวาทแก่แรงงานไทย สองร้อยห้าสิบหก คนที่เข้ารับการอบรมก่อนเดินทางไปทำงานไต้หวัน ญี่ปุ่น และกรีซท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ฝากโอวาทสำคัญก็คืองดการพนันและยาเสพติดทุกชนิดนะครับ
แต่ถ้าคุณไปยุ่งกับยาเสพติดคุณอาจจะต้องรับโทษในประเทศที่คุณไปทำงาน ซึ่งโทษของการแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน กลุ่มตะวันออกกลางหรืออินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน สิงคโปร์ นี่โทษถึงขั้นประหารชีวิต
ส่วนแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน แปด รายในประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียชีวิตแล้ว สอง รายครับ
เท่าที่ทราบมาคือเสียชีวิตตั้งแต่วันแรก ที่เกิดเหตุการณ์คือวันที่ เจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน แปด คนเนี่ยเราเพิ่งทราบเพิ่งพิสูจน์ได้ว่า ดี เอ็น เอ ตรงกับคนงานที่เราส่งที่ทางรัฐบาลอิสราเอลขอเราไป ก็พิสูจน์ได้ว่ามีสองท่านนี้
ตัวประกันที่เหลืออยู่ระหว่างเจรจาผ่านประเทศที่เป็นกลางขอให้ปล่อยแรงงานไทยทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ ด้านแรงงานที่เตรียมจะเดินทางไปทำงานประเทศอิสราเอล นายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าต้องเป็นพื้นที่สีเขียวเท่านั้นครับ
แต่สีเขียวคือพื้นที่ที่อิสราเอลก็ยืนยันมาว่า พื้นที่ใดที่สามารถ มีความปลอดภัยจาก เพราะสงครามก็ กำหนดโซนสีเขียวมาแล้วเราก็สามารถอย่างเช่นเมือง อะไรบ้างที่เป็นที่สีเขียวตอนนี้
น่าจะเป็นภาคกลางอย่างเงี้ยที่จะปลอดภัย
ภาคกลางเนี่ยใช่ครับเราก็สามารถส่งไปได้นะครับ
โดยอิสราเอลจะแจ้งพื้นที่สีเขียวให้รัฐบาลไทยทราบอัปเดตทุกสัปดาห์ครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีการจัดส่งแรงงานไทยไปประเทศอิสราเอลเลย ถามนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางาน มีแรงงานไทยที่เตรียมความพร้อมรอขึ้นเครื่องบินไปยังประเทศอิสราเอลอยู่กี่คนครับ
เรามีแรงงานที่อยู่ในในที่เรารับสมัครไว้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าคน มีพร้อมละเตรียมตัว เพียงแต่ว่ารอไฟเขียวแค่นั้นเอง แล้วนายจ้างสามารถเลือกคนงานได้ แล้วก็พื้นที่ที่จะไปเป็นพื้นที่สีเขียวเราก็สามารถดำเนินการส่งได้เลย
งานก็อยากทำเงินก็อยากได้ แต่ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านาย ปูนปูน